สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางไป แคนรัฐควีนส์แลนด์นะคะเนาะใช้เวลาเดินทาง 2,000 กว่าชั่วโมงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปติดตามดูเรื่อยๆนะคะว่าการเดินทางของเราจะยาวนานแค่ไหนนะคะเนาะ ในการเดินทางในประเทศนี้เราก็จะใช้ GPS เป็นหลักนะคะเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลแล้วก็
เลี้ยวขวาเข้าสู่แมคเลนนันสตรีทมิดแลนด์ไฮเวย์
ข้ามรัฐนะคะเนาะเราเดินทางข้ามรัฐ จากวิกตอเรียไปควีนส์แลนด์นะคะเนาะ นี่
ขับต่อไปบน A300 อีก 4 กิโลเมตร ขับต่อไปบนเนชั่นแนลไฮเวย์ A39 อีก 9 กิโลเมตร
ตอนนี้เราก็จะเดินทางออกจากเชปตันแล้วนะคะเนาะ ไว้โอกาสหน้าซีซั่นหน้ากลับมาใหม่นะคะ เชปตัน เราเดินทางวันนี้ก็ บรรยากาศเป็นใจมากค่ะ ฝนตก ตกแรงด้วย แล้วก็จะค่อยๆขับไปนะคะเนาะ ไม่ต้องรีบเพราะว่าเราใช้เวลาในการเดินทางนาน นี่ เราก็เดินทางเข้าเขตนิวเซาท์เวลส์แล้วนะคะ ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะคะเนาะ ก็ เดินทางก็ ค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะคะเนาะ ก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ ไปชมบรรยากาศกันค่ะ วิวข้างทางก็ จะสวยๆหน่อยนะคะเนาะ มีรถถังมีอะไรให้ดูตามข้างทางประเทศเขาจะทำเป็นสวนหย่อมไว้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ แล้วก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ช่วงตอนนี้เราขับรถก็บรรยากาศค่อนข้างแห้งแล้งหน่อยเนาะ ว่าฝนไม่ตกนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเมืองเล็กๆนะคะ บรรยากาศบ้านเขาก็จะสะอาดร่มรื่นตาค่ะ เป็นตึกโบราณตึกเก่าค่ะ ที่เขาอนุรักษ์ไว้เนาะ สะอาด เราจะขับไปเรื่อยๆ เมืองเล็กๆค่ะ แต่น่าดูนะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็ขับมาเจอไฟแดง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ ไปกันค่ะ ระหว่างทางก็เมืองเล็กๆก็จะมีปั๊มน้ำมันให้เติมตลอดนะคะเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เมืองนี้ก็แบบว่าการจอดรถเขาก็จะหันหน้าออกข้างหน้านะคะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขับมาแล้วก็จะมาถึงจุดพักข้างทาง แล้วก็จะจอดพักรถสักแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราได้ขับกันมานานแล้ว บรรยากาศก็ค่อนข้างแห้งแล้งค่ะ หญ้าต้นไม้ใบไม้ก็เป็นสีเหลืองเนาะ เหมือนฝนไม่ตกมานาน แห้งแล้งมากค่ะ หลังจากที่เราพักรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกันเลยนะคะ
อีก 300 เมตร ที่วงเวียนตรงต่อไปเลี้ยว
ไปเลย ค่ะ เดินทางออกกันต่อเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะหาโรงแรมนอนกันนะคะคืนนี้ เพราะว่าตอนนี้เราขับรถมาได้ประมาณ 10 ชั่วโมงละ เดี๋ยวรอไปดูโรงแรมกันเลยนะคะ ก็ถ้าได้โรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเนาะว่าโรงแรมเขามีอะไรให้มั่งนะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในห้องเนาะว่ามีอะไรให้บ้างเนาะ แล้วก็ขับรถมาจอดค่ะ แล้วเราก็ไปติดต่อพนักงานนะคะ เขาก็จะให้กุญแจมา วันนี้เราได้ห้องเบอร์ 18 ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะเนาะ ก็ไม่วุ่นวายค่ะ คนก็ไม่เยอะ ไปชมในห้องกันค่ะว่ามีอะไรให้บ้างเนาะ เปิดประตูเข้าไปก็เราก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยเนาะ ก็จะมีชักโครก มีอ่างล้างหน้า มีที่อาบน้ำค่ะให้ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะเนาะ ตู้เสื้อผ้าก็มีที่แขวนผ้า มีที่รีดผ้าอย่างเงี้ยค่ะ มีหมอน จะให้สำรองไว้ในห้องเนาะ มีไมโครเวฟ มีตู้ มีที่ปิ้งขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ เตารีด มีตู้เย็น ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรค่ะ ถ้ามันเป็นเงื่อนไข ถ้าเราสั่งอีกทีว่าให้เขาเอาน้ำอะไรมาให้อย่างเงี้ย ก็คิดพิเศษอีกราคาหนึ่งนะคะเนาะ ก็จะของฟรีก็จะมีนมนะคะ อยู่ข้างในเนาะ นมเอาไว้ชงกาแฟเนาะ กาแฟนี่ค่ะ เขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้แล้ว นี่ก็บรรยากาศในห้องนอนนะคะ เป็นเตียงคู่เนาะ มีแอร์ มีพัดลมให้นะคะเนาะ มีทีวีนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะเนาะ นี่ค่ะ ชุดกาแฟนะคะเนาะ กาน้ำร้อน นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องนอนนะคะเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ คืนนึงก็วันนี้ห้องนี้ก็อยู่ที่ราคา 115 เหรียญนะคะ 2 คนเนาะ ราคาก็พอใช้ได้เนาะ ไม่แพงจนเกินไปนะคะ พามาชมภาพบรรยากาศในห้อง นี้ก็เดินทางมาไกลขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามเพจสไตล์ N&N และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คืนนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ